ส่วนใหญ่จะเป็นซีนต่างจังหวัดด้วยครับ แล้วก็เป็นซีนของเปรมที่แบบซีนดราม่าหน่อยๆ เรื่องครอบครัว แต่ว่าหลักๆที่ยากจริงๆก็จะเป็นเรื่องของการซีนจมน้ำครับ เพราะว่าซีนจมน้ำมันยากอะคือคนว่ายน้ำเป็นแล้วต้องเล่นไปให้จมน้ำอะเออแล้วเปรมแบบค่อนข้างทำงานทำการบ้านตรงนี้เยอะเหมือนกัน คิวที่10แล้ววันนี้วุ่นวายมากเพราะว่าเป็นซีนแบบ มหึมามโหฬารมีทั้งแบบ ชาวเอ็กซ์ต้าซึ่งได้ความช่วยเหลือจากกลุ่มแฟนคลับด้วยบางส่วนแล้วเอ็กซ์ต้าที่เราสร้างจริงใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีแบบ คือเอ็กซ์ต้าอย่างเดียวก็100กว่าคน150คน มีเครนมีถ่ายใต้น้ำมีซีนแข่งแบบทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยวันนี้ค่อนข้างโหดมาก
ก็ถือว่าเป็นซีนสำคัญ
ซีนสำคัญใช่ครับ
จะมียังไงบ้าง
มันเป็นซีนแบบ ซีนแข่งว่ายน้ำมี Open House มีซีนแข่งของมหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็มีซีนที่ตัวทีมต้องจมน้ำใต้น้ำอะไรเงี้ยครับ
แล้วเหมือนพอนักแสดงเนี่ยมารวมตัวกันเยอะๆเนี่ยความวุ่นวายเกิดขึ้นไหมคะ
โอ้ยไม่ค่อยวุ่นวายไม่เหมือนตอนด้ายแดงคือตอนด้ายแดงมันเป็นเด็กๆเนาะยังแบบใหม่ๆอยู่ ก็ยังแบบมีความซนมีความคุยเล่นมีความอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอโตขึ้นเด็กๆทุกคนโตขึ้นก็รู้ว่าโอเคพอถึงเวลาทำงานปุ๊บทุกคนก็พร้อมทำงานอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยวุ่นวาย
บรรยากาศเหมือนตอนด้ายแดงนะคะ
บรรยากาศคล้ายๆคล้ายเลยคือเด็กๆทุกคนยังมีความรู้สึกว่าทุกคนยังเหมือนเดิมไม่ว่าเป็นโอมฟลุ๊คอย่างเงี้ยทุกคนเหมือนเดิมบุ๋นเปรม
สภาพอากาศเป็นอุปสรรค
ครับ สภาพอากาศวันนี้ เป็นบางช่วงแต่ว่าวันนี้ยังโชคดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานฝนตกหนักมากเหมือนกันครับมันก็มันยากยากเพราะเราถ่ายเก็บเสียงไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
แล้วนอกจากซีนสระน้ำแล้วมันจะมีซีนไหนบ้างที่แบบที่ยากที่ต้องถ่าย
ส่วนใหญ่จะเป็นซีนต่างจังหวัดด้วยครับแล้วก็เป็นซีนของเปรมที่แบบซีนดราม่าหน่อยๆเรื่องครอบครัว แต่ว่าหลักๆที่ยากจริงๆก็จะเป็นเรื่องของการซีนจมน้ำครับเพราะว่าซีนจมน้ำมันยากอะคือคนว่ายน้ำเป็นแล้วต้องเล่นไปให้จมน้ำอะเออแล้วเปรมแบบค่อนข้างทำงานทำการบ้านตรงนี้เยอะเหมือนกัน
แสดงว่าต้องซ้อมเยอะซีนจมน้ำ
ซ้อมเยอะไหมเหรอก็ประมาณหนึ่งครับ
NC แฟนๆคาดหวัง
เอาจริงๆคือ NC ของนิวตอนนี้แบบไม่ค่อยเน้น NC เท่าไหร่ดีกว่าแต่ถามว่ามีไหมมีให้แน่นอนครับแต่ว่าก็จะอยู่ในขอบเขตที่แบบ มัน on air ได้ออกอากาศได้อะไรเงี้ย
แฟนๆจะได้อะไรบ้างจากซีรีส์เรื่องนี้
แฟนๆได้ความหายความคิดถึง <laughs> ดีนพามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมถึงหลายๆคนก็อยากเห็นบุ๋นเปรมเป็นตัวหลักเนาะเรื่องนี้ก็เป็นตัวหลักสมใจแล้วก็น้องๆได้ใช้พัฒนาฝีมือการแสดงแล้วก็โชว์ฝีมือการแสดงแน่นอนครับ
ถือว่าฝีมือเขาพัฒนาขึ้นไหมคะ
พัฒนาขึ้นเยอะมากทั้งบุญทั้งเปรมเลยคือถ้าเป็นแรกๆตอนด้ายแดงจะแบบเกรงๆเฮ้ยต้องยืนยังไงวะต้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้พอมาเป็นเชือกป่านตอนนี้รู้สึกว่าทำงานง่ายมากเพราะว่าน้องสามารถแบบโอเคแค่นี้แค่นี้ถูกไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบมันจูนกันง่ายขึ้น
การรอคอยแน่นอน
สมการรอคอยแน่นอน
เราจะได้ชมกันตอนไหน
ได้ชมวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้ครับทางช่องวันครับเวลา 5 ทุ่ม 15 ครับผม